อันนี้คุณรังสิมันต์โรมว่าที่สส
ค่ะ
บัญชีรายชื่อของก้าวไกลส่วนอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ก้าวไกลแต่เชื่อเหลือเกินถ้าพูดถึงชื่อเขา ก็ยังเห็นว่าน่าจะมีอิทธิพลมีบทบาทกับก้าวไกล
เขาก็พูดถึงก้าวไกลเยอะนะ
อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลครับอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่และก็ผู้ร่วมก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ยังไงในแง่ของสัญลักษณ์การเป็นผู้นำในทางความคิด
ค่ะ ค่ะ
ของพรรคก้าวไกลเนี่ยยั่งมีอยู่แน่นอนแม้ว่าจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับวันนี้อาจารย์ปิยบุตรก็มาร่วม
ใช
แสดงความยินดีกับเนชั่นทีวี 23 ปีแต่มาในนามของคณะก้าวหน้านะ
ค่ะ
อาจารย์ปิยบุตรบอกผมไม่เกี่ยวกับก้าวไกลนะวันนี้เดี๋ยวคุณศรีสุวรรณเอาไปร้องว่าครอบงำพรรคอีก
ต้องรีบบอกก่อนเลยใช่ไหมไม่เกี่ยวนะ
มาในนามคณะก้าวหน้าแล้วก็มีโอกาสให้สัมภาษณ์พิเศษกับเนชั่นทีวีเอาเรื่องแรกก่อนที่สวออกมาเสนอ ตั้งรัฐบาลแห่งชาติอาจารย์ปิยบุตรถามว่าไม่ทราบว่าสวท่านนี้จะเสนอช่องทางไหนถ้าเสนอโดยงดเว้นรัฐธรรมนูญบางมาตราแบบนี้ทำไม่ได้แน่นอนเพราะผิดรัฐธรรมนูญชัดเจนอาจจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองด้วย จริงๆเนี่ยข้อเสนอการแก้ไขบางมาตราเกี่ยวกับสวไม่ให้เลือกนายกสมัยที่อาจารย์เป็นสสและพยายามผลักดันก็คือแก้272ปิดสวิตช์คือถ้าสวไม่สะดวกในการลงมติเลือกนายกมันก็มีวิธีแก้ปิดสวิตช์สวตัวเองก็คือแก้272นี่แหละให้ตัวเองไม่มีอำนาจเลือกนายกแล้วให้สสเลือกกันเองนี่ก็เป็นทางออกให้สวที่ไม่อยากจะร่วมลงมติในครั้งนี้เพราะสวเขาบอกว่าอ้าวจะโหวตให้เขาโหวตได้ยังไงติดคุณสมบัติแก้
ค่ะ เออ
112อาจารย์ปิยบุตรก็เลยย้อนกลับไปและตอนนั้นคุณได้ปิดสวิตช์ตัวเองคุณจะได้ไม่ต้องโหวตแล้วก็เป็นเรื่องของสส
จริง โอ้
ไม่ต้องมาเสนอรัฐบาลแห่งชาติแบบนี้
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ประเด็นสำคัญคือก้าวไกลกับเพื่อไทยพยายามจะเลี่ยงถึงการพูดตำแหน่งประธานสภาแล้วแต่อาจารย์ปิยบุตรอาจจะพูดได้ง่ายกว่าในฐานะคนนอกพรรคก้าวไกลเพราะถามถึงตำแหน่งประธานสภายังเป็นของพรรคก้าวไกลหรือไม่อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าความเห็นเรื่องนี้ยังยืนยันแบบเดิมในประวัติศาสตร์การเมืองไทยพรรคอันดับหนึ่งที่มีสสเนี่ยไม่ได้เป็นประธานสภามีแค่2ครั้งคือในช่วงที่พรรคชาติไทยได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งเสนอคุณอุทัยพิมพ์ใจชนเป็นประธานสภา ต่อมาถูกเตะไปเป็นฝ่ายค้านพลเอกเปรมที่เป็นนายกพรรคชาติไทยเสนอคุณอุทัยเป็นประธานสภา แต่พอปี 62 พลังประชารัฐคะแนนอันดับหนึ่งเสนอคุณชวนจากประชาธิปัตย์เป็นประธานสภาเพราะฉะนั้นมีแค่2ครั้งนี้เท่านั้นที่ผ่านมาอันดับหนึ่งเป็นคนเสนอมีกรณีหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือปี 2539 ครับพรรคความหวังใหม่ได้ไป 125 ประชาธิปัตย์ได้ 123 อาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาต่อมาปี 40 พลเอกชวลิตลาออกนายกเปลี่ยนขั้วรัฐบาลเป็นประชาธิปัตย์เป็นแกนนำ อาจารย์วันนอร์เนี่ยแสดงสปิริต ลาออกจากประธานสภาและให้คุณพิชัยรัตนกุลซึ่งเป็นของประชาธิปัตย์เป็นประธานสภาและคุณชวนเป็นนายกในช่วงปี 40 นั่นแสดงให้เห็นว่าประวัติศาสตร์การเมืองในอดีตตามประเพณีปฏิบัติที่ผ่านมาพรรคอันดับหนึ่งที่มีสส ของตนเองเนี่ยเป็นประธานสภา เรื่องที่สองก็คือเท่าที่แสดงความคิดเห็นดูนโยบายพรรคก้าวไกลมีความตั้งใจในการเสนอกฎหมายทำสภาให้โปร่งใสอาจารย์ปิยบุตรเชื่อมั่นสุดท้ายพรรคก้าวไกลไปคุยกับพรรคเพื่อไทยได้อย่างรู้เรื่องและก็ยังยืนยันประธานสภาควรจะเป็นของพรรคก้าวไกลในรอบนี้ลองฟังอาจารย์ปิยบุตรครับ
ความเห็นเรื่องนี้ผมก็ยังยืนยันแบบเดิมนะครับเอาประวัติศาสตร์การเมืองก่อนในประเทศไทยเนี่ยพรรคอันดับที่1สสของพรรคอันดับที่1ไม่ได้เป็นประธานสภามีอยู่แค่2ครั้งครั้งที่1คือคุณอุทัยพิมพ์ใจชนซึ่งครั้งนั้นพรรคชาติไทยซึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งถูกเตะไปเป็นฝ่ายค้านและพลเอกเปรมเป็นนายกนะครับพรรคชาติไทยก็เลยเสนอคุณอุทัยเป็นประธานสภาครั้งที่2คือปี62นี่แหละที่เสนอพรรคประชาธิปัตย์คุณชวนเป็นประธานสภามีแค่2ครั้งเท่านั้นเองดังนั้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยพรรคอันดับหนึ่ง เขาจะเป็นคนเสนอนะครับแล้วก็มีสสของเขาเนี่ยเป็นประธานสภานโยบายดูอะไรต่างๆของพรรคก้าวไกลเขาก็มีความตั้งอกตั้งใจที่จะไปทำงานเหล่านี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเสนอกฎหมายการทำสภาไทยให้มันทันสมัยให้มันโปร่งใสมากยิ่งขึ้นนะครับก็ ผมยังเชื่อมั่นว่าในท้ายที่สุดพรรคก้าวไกลก็คงไปพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยนะครับได้อย่างรู้เรื่องนะครับส่วนความเห็นส่วนตัวผมก็ยังยืนยันแบบเดิมว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลนะครับควรจะได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
ส่วนเรื่อง 112 เนี่ยอาจารย์ปิยบุตรก็บอกว่าอย่าไปกังวลกันมากเกินไปคือก้าวไกลมีอยู่แค่151 เสียงยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสภาเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกจะไปผลักดันกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งได้3วาระรวด เพราะมีแค่151 คนเท่านั้นเองแต่อย่างน้อยการนำเรื่องนี้เข้าไปคุยกันในสภาเป็นความรับผิดชอบตามที่หาเสียงไว้กับประชาชนแบบนี้เขาก็ประชาชนเขาคงแยกแยะออกการทำงานฝ่ายนิติบัญญัติไม่ใช่ทำในนามของรัฐบาล
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือลึกๆก็คงรู้แหละว่าแก้ไม่ง่ายสำหรับ112
แต่มันก็เป็นปมที่ถึงแม้แค่จะพูดถึงนะ
ครับ
ยังไม่ได้เข้าไปคุยกันในวงสสเลยนะคะ ก็เป็นปมที่ทำให้สสเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกหรือจะไม่เลือกโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกนะคะ ลองดูความเห็นของท่านนี้หน่อย